World Camera เป็นตัวแทนจำหน่ายกล้องและอุปกรณ์ถ่ายภาพประกันศูนย์ ซึ่งมีกล้องและเลนส์มากมายให้ทุกท่านได้มาทดสอบใช้งานก่อนตัดสินใจซื้อ ที่สาขาเซ็นเตอร์ สอง ลาดพร้าว และเซ็นเตอร์ สาม ปิ่นเกล้า หรือจะเข้ามาสอบถามเรื่องกล้องพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์ก็ได้ เช่นกัน World Camera ยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Lock Small View นะครับ วันนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับเลนส์ Fuji XF สามสิบสาม มิลลิเมตร f หนึ่งจุดสี่ R ตัวนี้นะครับ เป็นเลนส์ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ในเกรด Pro นะครับของทาง Fuji X Series ด้วยกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับที่จะไปเข้ารับฟังเนื้อของเลนส์ XF สามสิบสาม มิลลิเมตร f หนึ่งจุดสี่ R ตัวนี้นะครับ ผมก็จะขอเพื่อนๆนะครับฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางนี้ด้วยนะครับ ก็คือ World Camera Channel ทาง YouTube นี้ของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกผมได้ทำวิดีโอมาให้เพื่อนๆได้ฟังได้ดูกันนะครับ แล้วก็ฝากช่องทางอื่นๆนะครับของ World Camera ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ World Camera ของเรานะครับ แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ Instagram นะครับ หรือว่า TikTok ของทาง World Camera ด้วยกันนะครับ ก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามได้ข้างล่างนี้ได้เลยครับเอาละครับก็เข้าเรื่องกันเลยนะครับกับเลนส์ตัวนี้นะครับเป็นเลนส์ทาง Fuji XF นะครับ สามสิบสาม มิลลิเมตร f หนึ่งจุดสี่ R LM WR นะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งออกมานะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีเลนส์ สิบแปด มิลลิเมตรนะครับที่ออกมาแล้วก็มาคู่กันนั่นแหละนะครับแต่ตัวนี้ผมเอามายกมาพูดก่อนนะครับว่าเป็นเลนส์เกรด Pro นะครับของทาง Fuji X Series ด้วยกันนะครับซึ่งออกแบบมาเป็นเลนส์ Fix นะครับ สามสิบสาม มิลลิเมตรในระยะใหม่ด้วยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาจะมีเป็น สามสิบห้า มิลลิเมตรด้วยกันนะครับแล้วก็มี ห้าสิบหก แต่ตัวนี้เป็นระยะใหม่เลยนะครับแล้วก็ให้มาที่ f หนึ่งจุดสี่ ด้วยกันนะครับกว้างสุดนะครับตัวนี้นะครับมาที่โครงสร้างภายนอกก่อนเลยนะครับตัวนี้เป็นแมกนีเซียมอลลอยนะครับแล้วก็ body นะครับจะค่อนข้างใหญ่กว่าตัวเก่าที่เป็น สามสิบห้า f หนึ่งจุดสี่ R ด้วยกันนะครับถ้าเพื่อนๆใช้ Fuji สามสิบห้า มิลลิเมตรอยู่แล้วนะครับตัว สามสิบห้า จะตัวเล็กกว่านี้เยอะนะครับแต่ตัวนี้นะครับออกแบบมาให้ค่อนข้างใหญ่กว่าถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นเก่านะครับแล้วก็เป็นระยะใหม่ที่เป็น สามสิบสาม มิลลิเมตรนะครับแต่ให้ f ตอบมาที่ หนึ่งจุดสี่ R เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นเลนส์ XF นะครับที่บอกนะเป็นเลนส์เกรด Pro ของทาง Fuji ความแปลกใหม่นะครับที่เขามีมาให้ตรงนี้ผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างดีทีเดียวนะครับในเรื่องของการวางตำแหน่งนะครับในเมื่อมันตัวใหญ่ขึ้นแล้วนะครับการจับถือนะครับก็จะค่อนข้างถนัดมือมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ วงแหวนการโฟกัสนะครับอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม แล้วก็ f stop ถูกแยกกันอย่างชัดเจนอย่างเหมาะสมนะครับใช้งานง่ายคล่องตัวนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นได้ชัดก็คือตัวนี้จะไม่มีสวิตช์ปรับ auto หรือ manual แล้วนะครับจะใช้ร่วมกับวงแหวนตัวนี้เลยที่เป็นวงแหวนปรับ f stop ตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นจุดสีแดงๆตรงนี้นะครับซึ่งเป็นปุ่มปลดล็อกนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากใช้เป็น f stop auto นะครับให้กดตัวนี้นะครับแล้วก็หมุนไปที่ตัว A นะครับซึ่งจะเป็นตัวนี้นะครับก็จะใช้งาน auto ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะปรับ manual ก็ให้กดปุ่มนี้แล้วก็หมุนกลับมาก็จะสามารถใช้งาน manual f stop ตรงนี้ได้เลยนะครับเป็นไงครับออกแบบมาได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวอันนี้ผมชอบมากนะครับเพราะว่ารวมไปเลยอยู่ในวงแหวนเดียวนะครับจะได้ไม่ต้องหมุนสวงสวิตช์อะไรให้มันเยอะนะครับตัวนี้ถือว่าดีมากนะครับตัววงแหวนปรับ f stop หรือว่าปรับโฟกัสนะครับตัวนี้เป็นโลหะแบบเซาะร่องนะครับจะไม่มีหนังหรือยางมาหุ้มนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆมั่นใจได้เลยว่าการใช้งานเลนส์ของ fuji ตัวนี้นะครับใช้งานได้เลยยาวๆนานๆนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องยางเสื่อมนะครับหรือว่าการสึกหรอของยางปัญหายางบวมยางเป็นรอยขาวตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าใช้ไปเลยยาวๆนะครับตัว body แมกนีเซียมแล้ว mount เลนส์นะครับจะเป็นโลหะด้วยกันนะครับก็อย่างที่บอกตัวนี้เป็นเลนส์เกรด pro นะครับผมแล้วก็รุ่นนี้ก็มาพร้อมกับ hood ทรงกลมแบบนี้นะครับหน้าเลนส์กว้างถึง ห้าสิบแปดมิลลิเมตรนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกข้อดีหนึ่งนะครับที่ทำให้เลนส์ตัวนี้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่าหน้าเลนส์เขาค่อนข้างใหญ่นะครับที่ ห้าสิบแปดมิลลิเมตรแต่น้ำหนักเขาค่อนข้างเบาแค่ สามร้อยหกสิบ กรัมเท่านั้นเองนะครับเอาละครับก็มาดูในโครงสร้างของภายในของเลนส์ XF สามสิบสามมิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ อาร์ ตัวนี้แล้วกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเลนส์ตัวนี้นะครับก็จะให้ชิ้นเลนส์มาที่ สิบห้า ชิ้นเลนส์นะครับแบ่งออกเป็น สิบ กลุ่มด้วยกันนะครับซึ่งจะมีชิ้นเลนส์พิเศษมาให้ สอง ชิ้นเป็นเลนส์ Aspherical นะครับซึ่งจะออกแบบมาเพื่อให้แก้การคาดทรงกลมของภาพนะครับทำให้ภาพนะครับมี distortion ค่อนข้างน้อยนะครับอย่างที่ได้ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับหรือมองไม่ออกเลยครับว่ามี distortion นะครับซึ่งทาง fuji เขาเคลมมาแล้วว่าตัวนี้นะครับเรื่องของ distortion นี่ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นจุดขายนะครับถ้าใครที่ชอบภาพแนวนี้นะครับถ่ายตึกถ่ายที่อะไรที่มันเป็นเส้นแสงนะครับเส้นเสานะครับขอบภาพจะไม่ค่อยมีการบิดเบี้ยวเลยนะครับกับ สาม ชิ้นเลนส์นะครับที่เป็น อี ดี นะครับให้มาถึง สาม ชิ้นนะครับแก้การคาดเคลื่อนของสีนะครับตัวนี้ให้สีที่ค่อนข้างตรงแล้วก็สวยงามนะครับและโดยเฉพาะในเรื่องของแสง ซี เอ นะครับขอบภาพที่เป็นขอบม่วงนะครับถือว่าออกแบบมาได้ดีนะครับขอบม่วงนี่แทบจะไม่มีเลยนะครับในกรณีที่เราไปถ่ายภาพในที่แสงจ้าๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ Ghost Flare นะครับตัวนี้ในเรื่องของ flare นะครับแก้มาได้อย่างสวยงามเลยนะครับถ้าเราต้องการภาพ flare ที่สวยๆนะครับตัวนี้ซึ่งเหมาะสมมากๆนะครับกับอีกหนึ่ง character ของเขานั่นก็คือในเรื่องของ f-stop นะครับที่ให้มากว้างถึง หนึ่ง หนึ่งจุดสี่ นะครับและแคบสุดที่ เอฟ สิบหก นะครับเมื่อลองที่ หนึ่งจุดสี่ แล้วเนี่ยผมชอบตรงที่ว่าเขาให้ความฟุ้งละมุนของภาพนะครับทำให้ภาพดูนุ่มนวลแล้วนะครับแล้วก็ให้ bokeh นะครับที่ค่อนข้างกลมด้วยไดอะแฟรมถึงเก้า เบเบด้วยกันนะครับตัวนี้นะครับจะไปคู่กันได้อย่างสวยงามเลยถ้าเพื่อนๆที่ต้องการนำเลนส์ตัวนี้นะครับไปถ่ายภาพ portrait นะครับซึ่งผมก็ได้ลองมาแล้วนะครับถ่ายภาพเด็กถ่ายภาพลูกนะครับให้ความนุ่มนวลนะครับเมื่อเราใช้ช่องรับแสงที่กว้างนะครับบวกกับ bokeh ค่อนข้างกลมแล้วครับผมว่าหวานติดใจเลยทีเดียวนะครับก็เอาไปลองกันแล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ถ่ายภาพที่ใช้ f-stop ที่แคบนะครับอย่างที่บอกตัวนี้ให้ f-stop ที่แคบสุดที่ เอฟ สิบหก นะครับเมื่อเราลองถ่ายภาพไฟกลางคืนถ่ายแสงจ้าๆหรี่ f-stop นะครับเขาจะให้แฉกของแสงนะครับค่อนข้างที่จะคมแล้วก็ยาวสวยงามเลยทีเดียวนะครับถ้าใครที่ชอบถ่ายภาพแนวนี้นะครับเหมาะสมเลยนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นเลนส์ที่มีคุณภาพดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ออกแบบมาให้สามารถใช้งานกับคุณภาพของภาพได้ดีทีเดียวอย่างกล้องตัวใหญ่ๆกล้องระดับตัวโปรอย่าง ที สี่ ที่มีคุณภาพภาพไปเยอะนะครับตัวนี้ก็ออกแบบมาเพื่อรองรับกล้องประมาณนั้นเลยนะครับตัวนี้นะครับมีระบบป้องกันละอองฝุ่นแล้วก็ป้องกันละอองน้ำนะครับมาในตัวนะครับในสเปคของเขาอยู่แล้วที่เป็นรหัส WR นะครับอีกเรื่องหนึ่งของตัวนี้นั่นก็คือเรื่องของระบบ auto focus นะครับมาเป็นแบบมอเตอร์ linear motor นะครับตัวนี้นะครับทำให้การโฟกัสนี่ค่อนข้างนุ่มแล้วก็ไวมากๆนะครับตัวนี้เป็นแบบ internal focus ด้วยนะครับเพราะว่าเลนส์ตัว สามสิบสามมิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ ตัวนี้เขาออกแบบมาไม่ใช่แค่ภาพนิ่งอย่างเดียวเท่านั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการนำไปถ่ายภาพวิดีโอนะครับก็สามารถ shift focus ได้อย่างแม่นยำและว่องไวมากนะครับไม่มีการกระโดดของโฟกัสเลยนะครับไม่ว่าเราจะจิ้มโฟกัสไปตรงจุดไหนในงานวิดีโอนะครับผมบอกได้เลยว่าตัวนี้นี่ให้มาค่อนข้างดีนะครับในเรื่องของการโฟกัสและทำงานคู่กับระบบโฟกัสที่เป็น Face Detect หรือว่าโฟกัสดวงตานะครับในภาพนิ่งหรือวิดีโอนะครับเขาจะค่อนข้างแม่นยำและไวมากๆนะครับตัวนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับกับ XF สามสิบสามมิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ อาร์ ตัวนี้นะครับบอกไว้เลยว่าสำหรับเพื่อนๆที่จะใช้ภาพนิ่งหรือจะถ่ายภาพวิดีโอก็ตามแต่นะครับตัวนี้นี่เหมาะสมมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง portrait นะครับให้ช่องรับแสงมาค่อนข้างกว้างนะครับถ่ายในที่แสงน้อยค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าหน้าเลนส์ที่กว้างสุดที่ ห้าสิบแปดมิลลิเมตรเลยนะครับจึงแสงค่อนข้างดีนะครับหรือจะเอาไปถ่ายภาพวิดีโอนะครับโฟกัสนี่ก็ค่อนข้างไวนะครับแล้วก็เงียบนะครับการทำงานนี่ออกแบบมาได้ดีมากๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยกับเพื่อนๆสาย Fuji X Series ด้วยกันนะครับสุดท้ายขอฝากร้านนะครับ World Camera ของเรานะครับให้กับเพื่อนๆนะครับได้เข้าไปติดตามนะครับทุกช่องทางของทาง World Camera เรานะครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้าสาขาต่างๆนะครับของ World Camera หรือช่องทางออนไลน์ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ World Camera ของเราแล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับ World Camera ของเราแล้วก็ Instagram แล้วก็ TikTok นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ด้านล่างนี้นะครับเป็นลิงก์ให้เพื่อนได้กดเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็ช่องทางนี้นะครับ World Camera Channel YouTube นี้นะครับฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกิ้งๆนะครับเพื่อให้ติดตามวิดีโอใหม่ๆได้แจ้งเตือนกับเพื่อนๆนะครับก็ผม Rock Small View ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ